ปึ้ง โอ้โห นี่เปิดได้สองด้านนะเนี่ย โคตรเจ๋งอ่ะ
อ๋อเออดีแล้วแต่ว่าเปิดด้านไหนนะ
โอ้โห เอียงโคตรสบายอ่ะ
นี่อันนี้ก็ลงมาได้นะเนี่ย
โอ้โห สุดๆใหญ่จัดๆอ่ะ
นี่ อ่ะ ใส่แก้วเปิดได้อีกอ้นนะมีที่ชาร์จด้วยครับ
นี่มีอะไรบ้าง โอ้โห
อ่า
นี่รุ่นท็อปจะกดอย่างนี้นะฮะ กดปุ่มปิดได้นะฮะ
ได้นะ นี่ใช่ไหมกดกดนี้ปิดไหม
อ่ากดอีกทีก็ปิดได้ครับ
อ่าโอเค
เห็นเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้นะ ทำหลอกไว้นะอ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ ZEEKR นะฮะ อ่า ตอนนี้เราจะมาดูรุ่นนี้ครับ เซเว่น เอ็กซ์ สวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับ
อ่า เป็นไงบ้างฮะ
เจ็ดเอ็กซ์หรือ เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ
อ่า เป็นไงบ้างฮะ
นะ อันนี้ของ ZEEKR เนาะ
ZEEKR นะฮะ โอ้โห
ขึ้นมาก็เออรู้สึกดีนะ แล้วก็พวงมาลัยก็ตัดไม่กลมนะ อันนี้เป็นรุ่นที่พวงมาลัยไม่กลมหน้าจอใหญ่ฟิกนะ
พวงมาลัยสวยนะ
ไฟอันนี้รอบเลยนะครับ
อืม
กระจกมีไฟสองข้างแน่นอนนะครับ
อืม สวยงาม
นี่อ่าตรงนี้ลำโพงใช่ไหมครับ ตรงกลาง
ลำโพง ลำโพงครับ
หน้าจอดีไซน์โค้งนะเข้ากับตัวรถเลย
มันปอร์เช่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น wireless charge ได้สองเครื่องเลยใช่ไหม
โอ้ ใช่ใช่
แล้วมันจะแชร์กันไหมอย่างนี้ วางสองเครื่องปุ๊บ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นปุ่มต่างๆที่ใช้สำหรับ
ตรงนี้มีเป่าความร้อนนะ
สำหรับ
โทรศัพท์พรีเมียม
ด้านข้างมีไฟเนาะนี่มีไฟหมดเลยเนี่ย
อืม ออกเขียวๆ ไม่รู้ปรับแสงได้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ปรับสีได้ไหมตรงนี้
น่าจะปรับได้จากไอ้นี่แน่เลยอะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็รูดเปิดรูดปิดนะ
อืม
นี่มีอะไรด้วย
อะไรเนี่ย
ยู เอส บี
อ๋อ
ฮิกอะไรอะฮิกเซมิ
อืม
อ่า
นี่เปิดตรงนี้ขึ้นไป ปึ้ง โอ้โห นี่เปิดได้สองด้านนะเนี่ย โคตรเจ๋งอ่ะ
อ๋อเออดีแล้วแต่ว่าเปิดด้านไหนนะ นี่อันนี้ก็
โอ้เบามากเลย
อันนี้ก็เปิดใส่แก้ววางแก้วได้
นี่ข้างล่างก็มีที่เก็บของนะ
ลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วยนี่หลายจุดมากเลยนะ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ลำโพงไหมนะอันนี้น่าจะใช่
อืม ลำโพงเยอะ
กระจกมองหลัง กระจกมองหลัง มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ทำไมฮะ ตัดแสงออโต้
มันอ๋อมัน เออกระจกหลังมันมองเห็นด้านนอกน้อยมากเลยนะ อ๋อ มันมองจากในนี้ป่ะ
ไม่ ไม่ ไม่น่ามีนะ
เนี่ย อันนี้คือถ้ามองอย่างนี้จะมองเห็นด้านหลังน้อยมากเลยอ่ะ
เออ อืม กระจกอาจจะเล็กไปหน่อย
ใช่
นี่ก็เป็นออโต้นะครับ สวยงาม
อืม เนี่ย
เดี๋ยวนั้นเคยลองเครื่องเสียง เสียงโคตรดีอ่ะ คันนี้
รุ่นนี้ใช่ไหมรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ
เออ คันนี้ถ้าตัวท็อปสุดก็ล้านเจ็ดกว่าครับ
อืม
อืม
ก็สมราคาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ด้านหลังเป็นไงครับอ่ะไปดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นยังไงครับคันนี้
แต่คันนี้ไม่ได้ตัวท็อปนะฮะ
อ่า
ถ้าตัวท็อปจะเป็นประตูไฟฟ้านะฮะ
นี่โอ้ยด้านหลังก็เบาะเอนนั่งสบายกว้างขวาง อันนี้ก็กดเปิดนะครับ นี่มี ZEEKR ตรงนี้เลย
อ่า
กดเปิดกดปิดนะครับ นี่อันนี้ก็ใส่ของเนาะ นี่ไฟสีเขียวใช่ไหม
อืม
นี่อ่ากดเปิดกดปิดเหมือนกัน มีที่โหนนี่คันนี้มีนะครับ ตรงคนขับมีที่โหนนะครับ อ่า อันนี้อะไรครับ
อ่าแขวนของครับแขวนของ
อืมใช่ไหม
อ๋อมียางด้วยกันไว้
เออใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เออแต่มันมันอะไรก็ไม่รู้นะ แขวนยากแขวนเย็น
ก็นั่งนั่งสบายอยู่กว้างขวาง เออ ไม่อึดอัดอะนั่งสามคนก็ไม่อึดอัดแล้วดูมันกว้างด้านด้านด้านข้างอ่ะ ด้านข้างดูประตูกว้างอยู่
นั่งดีนั่งนิ่ม
ใช่
ดีมากนั่ง
เออปิดประตูแล้วเงียบเลยเนาะ คือคือเปิดประตูเนี่ยได้ยินเสียงภายนอกนะ
อืม อืม
แต่พอปิดแล้วแบบค่อนข้างเงียบอะเก็บเสียงดี
แล้วเบาะโอ้โหเอียงโคตรสบายอ่ะ
นี่อันนี้ก็ลงมาได้นะเนี่ย
โอ้โหสุดๆใหญ่จัดๆอ่ะ
นี่ อ่ะ ใส่แก้ว เอาเปิดได้อีกอ้นหน้า
นี่มีอะไรบ้าง
มีที่ชาร์จด้วยครับ
โอ้โห
นี่มีกล่องใส่ของ
คุ้มค่ามากเลยคันนี้
ก็โอเคนะ
น่าจะล้านห้ากว่านะนี่น่าจะเป็นรุ่น long range นะเนี่ย long range สวย
มีให้ลองขับไหมครับ
สุดๆ โอ้อันนั้นผมลองไปแล้ว นี่มีกล้องเปิดปิดได้ด้วย
อ๋อนี่ นี่ นี่ นี่
เป็นกล้องที่ส่องมองคนข้างหลังนะครับ
อ่านี่
ไม่ต้องใช้เหมือนคันตะกี้นะครับ Aion ยู ที นะฮะ
โอ้ นี่ครับกล้อง อันนี้อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อืม
เซ็นเซอร์อะไรสักอย่าง นี่มีแอร์ข้างหลังด้วยนะ
นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
นี่แต่ม่านเขาใหญ่มากนะครับ เปิดมาถึงตรงนี้เลยนะ เลยหัวคนนั่งหลังอีกนะ
นี่
โอ้โหเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า
ไปดูด้านหลังกันครับ
ว่าเป็นยังไงฮะ เปิดตรงนี้นะครับ
อ่า
Zeekr Sound เบาะนั่งดีมาก เบาะนั่งดีมาก
นี่นะครับ กล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้ แล้วก็
อืม
นี่เลยด้านล่างด้วยนี่
อืมที่เปิดเหมือนตรงนี้ไหมดันขึ้น
อ่า ไม่น่าใช่ด้านล่างนี่นะตรงนี้
ไม่ใช่
จะบอกว่าเปิดจากด้านนอกไม่ได้เหรอ
นี่นี่นี่มีปุ่มนี่อยู่นี่นี่
อ๋อ อ่านี่ไง
นี่โคตรซ่อนอ่ะนี่ปุ่ม
อ๋อ เออใช่ มัน มันเหมือนเหมือนรุ่นไหนสักรุ่นหนึ่งเนาะ
โอ้โห
นี่มีไฟเลยสองข้างนะ
นี่ อ่า
แต่ว่าก็ช่วยได้นะ ทำกลางคืนมืดมันก็จะมองสว่างมองเห็นแล้วก็
ม่านปิดด้วย
นี่มันมันจะมีสอง step ป่ะ อันนี้ อันนี้เป็นยกขึ้นมาแต่เนี่ย
ใช่ใช่มีสองชิ้น
คำถามคือเนี่ยยกขึ้นมาถ้าไม่จับไว้ทำไงอ่ะใช่ป่ะ
พลิกนี้ได้ไหมนี่ไง
อ่ะก็ได้อ่ะด้านนี้อ่ะ นี่อันนี้ก็นี่
นี่นี่ลึกหน่อย
อืม ก็ใส่ใส่ของได้ อันนี้เปิดขึ้นมาแล้ว อ้าว
ค้างนี่เนี่ยใช่
ค้างเลยฮะ
หนีบอยู่นี่ก็ยกขึ้นมาหน่อยปะ
อืม
อ้าวอ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจแล้ว นี่ไง
อ่ะอันนี้ปิดให้เขาหน่อย
นี่ อ่ะ นี่
มันก็เป็นร่องเสียบอะ
อืมก็
ใช่ไหมแต่มันต้องยกแล้วมันก็หลุดเลยนะ
เออไม่ไม่เหมือนไอ้นี่เห็นไหม
เออ แปลกๆนิดนึง
คือมันจะแบบ เนี่ยไม่เหมือนเชอรี่เชอรี่เขาดีไซน์ดีไซน์ดีอันนี้ปิดนะครับอ่ะมีไฟตรงนี้ด้วย
อืม ได้อย่างเสียอย่าง อ่าสวยงาม
นี่ก็สำหรับ ZEEKR
แต่ไฟสวยนะ
เซเว่น เอ็กซ์นะครับ
เส้นๆ
เซเว่น เอ็กซ์ ก็เรียกว่าดีไซน์สวยนะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูรุ่นตัวนี้รุ่นท็อป
อ่า
ดูรุ่นท็อปนิดนึง
สวยงาม
นี่นี่คุณเอกลองกดปุ่มครับรุ่นท็อปจะเป็นอย่างนี้กดปุ่มตรงนี้ครับ
อันนี้เหรอครับ
อ่านี่เปิดประตูอย่างนี้นะฮะ
อ่า
นี่รุ่นท็อปจะกดอย่างนี้นะฮะ
อ่า
จะไม่ต้องไอ้นี่แต่พอเข้าไปข้างในก็
ข้างในก็สวยงามเนาะ
กดปุ่มปิดได้นะฮะ
นี่ใช่ไหมกดกดนี้ปิดไหม
อ่ากดอีกทีก็ปิดได้ครับ
อ่าโอเค
เห็นเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้นะทำหลอกไว้นะ
อ๋อ
อ่าเพราะจะกดปุ่มข้างหลังก็ปุ่มได้นะ
เพื่อไม่ใช่เจ้าของรถจะได้เปิดไม่ได้เออใช่ไหมเจ้าของรถจะรู้
คงจะอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ของรถ
อ่าใช่แต่ล้อก็ใส่คาลิปเปอร์เบรกสีส้มมาด้วยสำหรับตัวท็อป
อ่า ZEEKR เลยสวยงาม
แต่ถ้าเป็นตัวล่างจะไม่มีนะฮะอ่าสวยงาม
ตัวนี้ต่างกันเท่าไหร่ครับราคา
อันนี้ล้านเจ็ดกว่านะครับนี่ดูไฟหน้าด้วย
สวยอันนี้ด้านหน้าดูด้านหน้าสวยมาก
ไฟหน้าจะอลังการ
นี่ด้านหน้าสวยมาก
นี่ตัวต่ำสุดนะครับข้างหน้าไม่มีไฟ
อืมเรียกเรียกว่าถ้าจะซื้อทั้งทีต้องตัวนี้เลยครับ
อ่ะเจ
สวยงาม
ประมาณว่าล้านเจ็ดล้านห้าล้านสามกว่าๆนะครับ
อ่าโอเคงั้นอย่าลืมกดติดตามให้ดูคลิปอื่นของเรากันด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ